ส่วนที่เมียนมาก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายก่อนจะเกิดการเลือกตั้งวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับกำลังท้าทายบทบาทของกกต.เมียนมาจะสามารถจัดการเลือกตั้งอย่างเป็นธรรมได้หรือไม่นะครับ
เนี่ยจะเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่เส้นทางสู่ประชาธิปไตยในเมียนมามีความเสี่ยง อาจจะเกิดความรุนแรงหรือถูกแทรกแซงโดยฝ่ายทหารค่ะ
ผู้สมัครเลือกตั้งเป็นผู้แทนสภาผู้แทนราษฎรเมียนมาเร่งลงพื้นที่หาเสียง ก่อนจะมีการเลือกตั้งในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ล่าสุดมีผู้ป่วยสะสมทะลุ ห้าหมื่นห้าพัน คนแล้ว
สมมุติถ้าล้มกรรมการหมายความ
หัวหน้าโครงการศึกษาความขัดแย้งทางด้านชาติพันธุ์คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่า
เวที เรือสวยงาม
ความเคลื่อนไหวก่อนการเลือกตั้งเมียนมาที่น่าสนใจคือการที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาออกแถลงการวิพากษ์วิจารณ์การจัดการเลือกตั้งของกกต.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งมีปัญหารายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและการจัดเตรียมบัตรเลือกตั้งและหีบบัตรที่ไม่เรียบร้อย สะท้อนความเป็นไปได้ที่กองทัพจะเข้ามามีบทบาทหรือแทรกแซงการเมือง ทั้งนี้ที่ผ่านมากกต.เมียนมาถูกกล่าวหาว่าจัดการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นธรรม ทั้งการยกเลิกการเลือกตั้งในพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เขตทำให้ประชาชนกว่า หนึ่งล้านสามแสน คนไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และการหาเสียงที่มีการใช้ความรุนแรง
การหาเสียงนะครับในพื้นที่ที่กำลังมีข้อขัดแย้งหรือว่าสงครามการเมืองเนี่ยนะครับ ทั้งตัวกกต.เองทั้งตัวผู้สมัครเองนะครับได้รับผลกระทบจากความรุนแรงทั้งสิ้นเช่นในรัฐอารากันเนี่ยผู้สมัครของ เอ็น แอล ดี ถูกจับกุมเป็นตัวประกันนะครับแล้วก็ในหลายพื้นที่เนี่ยเราจะพบเห็นความรุนแรงเป็นระยะระยะใช่นะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราอาจได้ว่าการเปลี่ยนผ่านทางด้านการเมืองในในครั้งนี้เป็นไปค่อนข้างอย่างยุ่งยากลำบาก
หกร้อยหกสิบสี่เนี่ยมารวมกันแล้วมา
สอดคล้องกับความเห็นของที่ปรึกษาคณะอำนวยการกระบวนการสันติภาพหรือพี
ที่ เจอกันใน
พี เอส ที ที่ระบุว่ากกต.เมียนมาถูกตั้งข้อสังเกตถึงความไม่เป็นกลาง
แล้ว
โดยเฉพาะการยกเลิกการเลือกตั้งในเขตที่พรรค เอ็น แอล ดี มีโอกาสน้อยที่จะได้ที่นั่ง และการลงคะแนนเสียงล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปีลงคะแนนเสียงล่วงหน้าได้ แต่มีการจงใจเอื้อประโยชน์ให้บางพรรคการเมือง
เหตุการณ์มันจะรุนแรง มากกว่านี้ไหม ถ้าประชาชนเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่เป็น free and fair แม้แต่ ผู้สังเกตการณ์ทั้ง ระหว่างประเทศที่เขามาเยือน พม่ายัง หลายคนเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้อยู่
ส่วนผลการเลือกตั้งแม้นักวิชาการและที่ปรึกษาของคณะอำนวยการกระบวนการสันติภาพ จะเห็นสอดคล้องกันว่าพรรค เอ็น แอล ดี มีโอกาสชนะการเลือกตั้ง แต่เชื่อว่าจำนวนสสจะน้อยกว่าเมื่อ ห้า ปีก่อน เนื่องจากประชาชนผิดหวังในผลงานการบริหารประเทศตลอด ห้า ปี โดยตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลน่าจะเป็นพรรคของกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเฉพาะพรรคสันนิบาตแห่งชาติไทยใหญ่เพื่อประชาธิปไตยหรือ เอส เอ็น แอล ดี และพรรคแห่งชาติอารักันหรือ เอ เอ็น พี